สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ จะมาเรียนต่อจากวันก่อนเรื่องเกี่ยวกับระบบนิเวศนะคะ วันก่อนเราเรียนไปแล้วว่าระบบนิเวศเนี่ยมันคือ การที่สิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาอาศัยอยู่ด้วยกัน แล้วก็ เกิดเป็นการเกื้อกูลกันนะคะ ถ้าหากว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นมาอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่เกื้อกูลกันเราจะไม่เรียกว่าระบบนิเวศนะคะ อย่างน้อยๆแหละในโลกนี้ถ้าสมมติว่าไม่มีพืช แล้วก็กลุ่มสาหร่ายที่ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อที่จะสร้างอาหารให้กับสิ่งแวดล้อมเนี่ยสิ่งมีชีวิตประเภทสัตว์ก็ไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่ได้ เนื่องจากว่าเราต้องอาศัย ผู้ผลิตนะคะในการสร้างอาหารออกมา กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยสร้างน้ำตาลออกมา แล้วน้ำตาลเหล่านั้นก็เปลี่ยนไปเป็นสารชีวโมเลกุลชนิดอื่น เพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะทานแป้ง ทานข้าว หรือทานพืชผักต่างๆได้ ทานแล้วก็ได้ประโยชน์ทำให้เราโตขึ้นนะคะ ทีนี้พอเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับ ระบบนิเวศพื้นฐานไปแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียน ระบบนิเวศซึ่งเกี่ยวข้องกับถ่ายทอดพลังงานแล้วก็การ วัฏจักรของสารนะคะ ก็มี2อย่าง ที่เป็นเรื่องที่สำคัญในวันนี้นะคะ การถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันเกิดมาจากจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งก็คือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะคะ ผู้ผลิตหรือว่าสิ่งที่เราเรียกว่าโปรดิวเซอร์เนี่ยนะคะ จะทำหน้าที่ ผลิตน้ำตาลหรือว่าผลิตคาร์โบไฮเดรตขึ้นมาโดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ เน้นย้ำกับนักเรียนตลอดเลยว่าเวลาเราใช้คำเนี่ยเราต้องใช้คำให้ถูก ถ้านักเรียนยังใช้คำว่าสังเคราะห์แสงเนี่ยยังต้องเปลี่ยนแหละนะคะ เพราะว่ากระบวนการเหล่านี้คือกระบวนการสังเคราะห์สารประเภทคาร์โบไฮเดรตโดยที่ใช้แสงเป็นตัวกระตุ้นนะคะ เพราะงั้นก็จะเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ เมื่อผู้ผลิตเนี่ยนะคะสร้างน้ำตาลออกมาได้ เขาก็จะส่งน้ำตาลเหล่านั้นไปให้กับผู้บริโภค ซึ่งผู้บริโภคที่ทำหน้าที่ในการเปลี่ยนน้ำตาลเหล่านั้นให้เป็นสารประเภทอื่นได้ด้วย ก็จะเป็นกลุ่มผู้บริโภคพืชนะคะ จริงๆแล้วอย่างมนุษย์เราซึ่งเป็นผู้บริโภคได้ทั้งพืชทั้งสัตว์เนี่ยนะคะ ก็จัดอยู่ในกลุ่มนี้ส่วนหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือถ้าเป็นกลุ่มผู้บริโภคพืชอย่างเดียวเราจะเรียกว่า herbivore กลุ่มนี้เนี่ยนะคะมักจะอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆ หรือไม่ก็ มีลูกเร็ว มีลูกจำนวนมากต่อครั้งก็เลยทำให้มีจำนวนผู้บริโภคพืชเนี่ยนะคะเป็นจำนวนมากเมื่อเทียบกับสิ่งมีชีวิตที่บริโภคสัตว์เป็นอาหารเพียงอย่างเดียว พอผู้บริโภคพืชเนี่ย บริโภค พืชเสร็จแล้วมันก็จะโตขึ้น มีเนื้อหนังมังสามากขึ้น ดังนั้นสิ่งมีชีวิตที่บริโภคเขา ต่อมาหลังจากนั้นก็คือผู้บริโภคสัตว์เป็นอาหารหรือว่า carnivore เนี่ยนะคะ ก็จับเขากินอีกทีนึงนะคะพอจับเขากินแล้วสิ่งมีชีวิตทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตหรือผู้บริโภคพืชหรือผู้บริโภคสัตว์หรือผู้บริโภคทั้งพืชทั้งสัตว์อย่างเราซึ่งเรียกว่า omnivore จะต้องตายลงพอเราตายลงเมื่อไหร่แล้วสิ่งมีชีวิตที่ทำหน้าที่ในการย่อยสลาย ก็จะทำหน้าที่นั้นนะคะก็จะย่อยสลายสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ให้กลายเป็นธาตุอาหารหมุนเวียนในระบบสิ่งแวดล้อมต่อไปนะคะความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในระบบนิเวศก็จะเป็นประมาณนี้ผู้ผลิตก็ผลิตสารออกมาก่อน ผลิตน้ำตาลออกมาผู้บริโภคพืชก็มากินผู้ผลิตหลังจากนั้นผู้บริโภคสัตว์ก็มากินผู้บริโภคพืชไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตผู้บริโภคพืชผู้บริโภคสัตว์ ล้วนแต่ต้องตายลงแล้วกลับคืนสู่สภาพเดิมก็คือเป็นธาตุอาหารเหมือนเดิม พืชก็จะดูดธาตุอาหารนั้นเอาไปใช้สำหรับกระบวนการเพื่อช่วยในการเจริญเติบโตก็จะวนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะอันนี้คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในระบบนิเวศของเรานะคะทีนี้พอมันมีความสัมพันธ์แบบนั้นแล้วเราก็เลยสามารถที่จะเอาสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่ในระบบนิเวศเนี่ยนะคะเอามาเขียนความสัมพันธ์ในเชิงที่มันง่ายขึ้นดูง่ายขึ้นแล้วก็เห็นแล้วก็อ๋อเข้าใจง่ายอันแรกที่เราควรจะต้องรู้จักเรียกว่าโซ่อาหารภาษาอังกฤษก็แปลตามตัวแบบนี้เลยเรียกว่า food chain chain ที่แปลว่าโซ่ food ที่แปลว่าอาหารเนี่ยนะคะ food chain เนี่ยคือการนำสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะคะที่มีการกินต่อต่อกันเอามาเขียนเป็นเส้นลายเส้นเดียวลักษณะคล้ายๆกับจะเป็นโซ่นะคะโดยที่เรายกตัวอย่างในรูปนี้นะคะก็คือมีผู้ผลิตซึ่งเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่งทำหน้าที่ในการสังเคราะห์ด้วยแสงผลิตอาหารผลิตน้ำตาลผลิตผลไม้ขึ้นมา หลังจากนั้นผู้บริโภคพืชลำดับหนึ่งก็คือกลุ่มแมลงเนี่ยนะคะกลุ่มแมลงพวกนี้มันก็จะมากินต้นไม้ใบไม้กินยอดไม้กินผลไม้เป็นอาหารพอแมลงพวกนี้กินผลไม้กินใบไม้กินยอดไม้เป็นอาหารเสร็จแล้วแมลงที่มันมีขนาดใหญ่กว่าก็จะมากินแมลงตัวเล็กๆต่อไปในรูปก็จะเป็นเต่าทองนะคะก็จะกินแมลงตัวเล็กๆนะคะ หลังจากนั้นพอเต่าทองกินแมลงตัวเล็กเสร็จแล้วนกซึ่งมีขนาดใหญ่กว่ากินเต่าทองเป็นอาหารก็จะมากินแมลงเต่าทอง ถัดไปในลำดับสุดท้ายนะคะ เวลาที่เราต้องการที่จะเขียนโซ่อาหารของสิ่งมีชีวิต4ชนิดนี้ก็คือมีต้นไม้มีแมลงตัวเล็กแมลงเต่าทองแล้วก็มีนกเนี่ยนะคะ เราก็จะสามารถเขียนได้โดยใช้ลูกศร ไอ้ลูกศรสีดำๆแบบนี้ค่ะเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยนะคะแสดงถึงการกินต่อกันเป็นทอดๆต้นไม้ถูกกินโดยถ้ามีลูกศรก็จะแปลว่าถูกกินโดยแมลง แมลงถูกกินโดยแมลงเต่าทองแมลงเต่าทองถูกกินโดยนกแบบนี้นะคะจะเรียกว่าโซ่อาหารซึ่ง พืชที่ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์ด้วยแสงเราจะเรียกว่าผู้ผลิต หลังจากนั้นถัดไปจากผู้ผลิตก็จะเรียกว่าผู้บริโภคทั้งหมดเลยนะคะ แมลงซึ่งเป็นผู้บริโภคลำดับหนึ่งก็จะเรียกว่าเอ้ยผู้บริโภคลำดับหนึ่งอะไรเงี้ยก็ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรดี แมลงเต่าทองที่มากินแมลงตัวเล็กๆ ก็จะเรียกว่าผู้บริโภคลำดับที่2นก ซึ่งมากินแมลงเต่าทองก็จะเรียกว่าผู้บริโภคลำดับที่3หรือจะเรียกว่าผู้บริโภคลำดับสูงสุดก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าจะใช้คำว่าอะไร แบบนี้เรียกว่าโซ่อาหารก็จะเขียนเป็นเส้นเส้น1เส้นเท่ากับ1โซ่อาหาร10เส้นก็เท่ากับ10โซ่อาหารนะคะ โดยที่โซ่อาหารแต่ละอันจะต้องเริ่มต้นด้วยผู้ผลิตเท่านั้น และจบลงด้วยผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะคะ ต่อไป ถ้าสมมุติว่าเราพูดถึงในระบบ สิ่งแวดล้อมจริงๆแล้ว ระบบนิเวศจริงๆเนี่ย มันไม่ได้เป็นโซ่อาหารแบบนั้นนะคะ คือสิ่งมีชีวิตมันจะกินกันอีรุงตุงนังไปหมด สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งอาจจะกินอาหารได้หลายหลายอย่าง เพราะฉะนั้นในระบบสิ่งแวดล้อมหรือระบบนิเวศก็เลยไม่มีฟู้ดเชนจริงๆ แต่มันจะมีสิ่งที่เราเรียกว่าสายใยอาหารนะคะ สายใยอาหารเรียกว่า food web นะคะ food web เว็บที่มาจากคำว่า World Wide Web นะคะ เป็น food web ก็คือเป็นสายใยอาหาร เพราะสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดทานอาหารได้หลายหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่น ในรูปที่ครูให้มาเนี่ยนะคะ 1สายใยอาหารนี้ประกอบด้วย 7 โซ่อาหารเล็กๆ 7 โซ่อาหารย่อยๆ โซ่อาหารที่1คือกะเพราเนี่ยนะคะ ถูกกินโดยแมลงตัวสีเหลือง แมลงตัวสีเหลืองถูกกินโดยแมลงเต่าทอง แล้วแมลงเต่าทองก็ถูกกินโดยนก นกเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะคะ แล้วก็ กะเพราเป็นผู้ผลิต แล้วก็แมลงตัวสีเหลืองเป็นผู้บริโภคลำดับที่1 แมลงเต่าทองเป็นผู้บริโภคลำดับที่2นะคะ ต่อไป food chain เส้นที่2 เริ่มต้นจาก กะเพราก่อนนะคะ ถูกกินโดยแมลงตัวสีเหลืองซึ่งเป็นผู้บริโภคลำดับที่1 แล้วแมลงตัวสีเหลืองก็ถูกกินโดย spider อะไรแล้วนะแมงมุมนะคะ แล้วแมงมุมก็ถูกกินโดยนกซึ่งเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้าย อันนี้เส้นที่2แล้วนะคะ เส้นที่3ก็คือกะเพราถูกกินโดยตั๊กแตน ตั๊กแตนก็ถูกกินโดย แมงมุมแมงมุมถูกกินโดยนกเส้นที่3แล้วนะคะเส้นที่4เริ่มต้นจากใบกะเพราถูกกินโดยตั๊กแตนตั๊กแตนก็ถูกกินโดยนกก็คือเป็นลูกศรเส้นนี้นะคะลูกศรเส้นนี้นะคะเห็นไหมคะ ต่อไปเส้นที่5ใบกะเพราค่ะถูกกินโดยหนอน หลังจากนั้นหนอนก็ถูกกินโดยตั๊กแตนเห็นไหมคะตั๊กแตนถูกกินโดยแมงมุมแมงมุมถูกกินโดยนก เส้นที่6ใบกะเพรานี่แหละถูกกินโดยน้องหนอนเหมือนเดิมแล้วก็ถูกกินโดยคุณตั๊กแตนเหมือนเดิมแต่รอบนี้เราจะกระโดดไปหาคุณนกเลยนะคะ เส้นที่7เส้นสุดท้ายคือกะเพราถูกกินโดยคุณหนอนหลังจากนั้นคุณหนอนก็ถูกกินโดย คุณสไปเดอร์หรือว่าคุณแมงมุมแล้วคุณแมงมุมก็ถูกกินโดยคุณนกเป็นเส้นที่7นะคะเห็นไหมคะว่าสายใยอาหารที่มีอยู่ในรูปเดียวเนี่ยมันเกิดจากการที่เรานำโซ่อาหารหลายๆโซ่มาผนวกรวมกันก็เลยกลายเป็นสายใยอาหารซึ่งจริงๆแล้วในสิ่งแวดล้อมหรือว่าในระบบนิเวศเนี่ยจะเต็มไปด้วยสายใยอาหารแบบนี้เยอะแยะมากมายอีรุงตุงนังไปหมดเลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าสิ่งมีชีวิตในลำดับสุดท้ายจะเป็นคุณนกอย่างเดียวถ้าหากว่ามีงูมาอีกงูสามารถกินนกได้ด้วยเส้นมันก็จะเริ่มอีรุงตุงนังมากขึ้นกว่านี้ไปอีกนะคะ นี่คือสายใยอาหาร ต่อไปจะเป็นเรื่องถัดเข้ามาก็คือพีระมิดการถ่ายทอดพลังงานจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้นักเรียนเข้าใจว่ารูปแบบของพีระมิดการถ่ายทอดพลังงานกับรูปแบบของโซ่อาหารและสายใยอาหารจะมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือเราแสดงถึงการกินต่อกันเป็นทอดๆแต่ว่าพีระมิดการถ่ายทอดพลังงานเนี่ยนะคะมันเห็นได้ชัดเจนมากกว่าโซ่อาหารแล้วก็สายใยอาหารสาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะว่า พีระมิดพลังงานเนี่ยจะบอกถึง จำนวนหรือว่ามวลอย่างชัดเจนยกตัวอย่างเช่น พีระมิดจำนวนเนี่ยนะคะมันจะประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่กินกันเป็นทอดๆ4อย่างอย่างที่1คือคุณย่าอย่างที่2คือคุณตั๊กแตน3คือคุณนกกางเขนและ4คือคุณเหยี่ยวแต่เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าพีระมิดจำนวนเนี่ยนะคะมันจะเป็นพีระมิดที่บอกถึงจำนวนของสิ่งมีชีวิตที่ถูกกินไปอย่างชัดเจนจะเห็นว่าแท่งกราฟของหญ้ากว้างมากนะคะกว้างมาก แต่ แท่งกราฟของคุณตั๊กแตนซึ่งทานหญ้าเป็นอาหารเนี่ยจะแคบกว่าแท่งกราฟของคุณย่านั่นหมายความว่า ตั๊กแตนเพียงไม่กี่ตัวสามารถกินหญ้าได้ในปริมาณมากนะคะ กราฟอันที่3คือกราฟของนกคางเขนเนี่ยก็จะแคบลงไปอีกแคบกว่าคุณตั๊กแตนอีกนะคะ อันนี้สามารถบอกได้ว่าเฮ้ยนกกางเขนเพียงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นนะที่จะสามารถที่จะทานตั๊กแตนได้ในปริมาณมากหมายถึงว่าเรามีตั๊กแตนอยู่1กิโลกรัมอาจจะมีคุณนกกางเขนเนี่ยนะคะขอโทษ so sorry คุณนกกางเขนเนี่ยกินตั๊กแตนในปริมาณ1กิโลกรัมแค่ประมาณ3ตัวเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะคะและสุดท้ายคือกราฟของคุณเหยี่ยวก็จะเห็นว่าคุณเหยี่ยวเนี่ยเล็กมากนั่นหมายความว่าคุณเหยี่ยวเนี่ยจำนวนน้อยตัวที่จะสามารถกินนกกางเขนได้ในปริมาณหลายๆตัวนะคะอันนี้เป็นพีระมิดจำนวนซึ่งบอกว่าเนี่ยในระบบนิเวศเนี่ย เขาจะกินสิ่งมีชีวิต ต่อต่อกันในปริมาณที่มากหรือน้อยเพียงใดนะคะถ้าหากว่ากราฟแท่งมันขนาดกว้างก็จะ มีการกินเยอะถ้าหากว่าแท่งมันแคบก็จะถูกกินน้อยยิ่งแคบลงก็จะถูกกินน้อยลงนะคะมันจะบอกถึงจำนวนตัวของสิ่งมีชีวิตที่ถูกกินกันเป็นทอดๆนะคะ ต่อไปเรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของวัฏจักรสารนะคะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้ว สู้ๆถ้าหากว่านักเรียน สงสัยอะไรประการใดนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอเพื่อที่จะ สอบถาม ครูจะได้ไปตอบได้ว่าเฮ้ยถ้านักเรียนสงสัยเรื่องนี้ มันจะหมายความว่าอะไร ไม่แนะนำให้นักเรียนเก็บความสงสัยนั้นไว้เพราะเดี๋ยวมันอาจจะลืมแล้วเราไม่สามารถต่อยอดได้ตอนที่เรากลับมาอ่านหนังสือย้อนกลับมาอ่านหนังสืออีกครั้งหนึ่งเราจะเริ่มงงนะคะเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนสงสัยอะไรปุ๊บให้รีบถามทำความเข้าใจก่อนนักเรียนจะได้สามารถที่จะเข้าใจเรื่องนี้ได้ถ่องแท้เวลาที่ย้อนกลับมาอ่านตอนที่อ่านเพื่อสอบโอเน็ตเพื่อสอบเข้าโรงเรียนใหญ่ๆหรืออะไรก็ตามแต่นักเรียนจะได้อ่านหนังสืออย่างรวดเร็วเพราะว่าเข้าใจเนื้อหาพวกนี้หมดแล้วนะคะทีนี้วัฏจักรสารเนี่ยนะคะจะมีอยู่3ตัวด้วยกันนะคะอันแรกเป็นวัฏจักรคาร์บอน คาร์บอนไดออกไซด์ที่มีอยู่ในอากาศเนี่ยนะคะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของวัฏจักรคาร์บอนเท่านั้นจริงๆแล้ว คาร์บอนมันยังมีอีกหลายตัวยกตัวอย่างเช่นคาร์บอนมอนอกไซด์ซึ่งเป็นคาร์บอนตัวที่ปล่อยออกมาจากกระบวนการสันดาปไม่สมบูรณ์ส่วนมากเวลาเรานึกถึงคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยนะคะก็ให้นึกถึงรถที่มันควันดำอย่างเงี้ยก็จะเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ อันนี้เวลาเราเริ่มก็ขออนุญาตเริ่มจากคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีอยู่ในบรรยากาศก่อนนะคะประมาณสักไม่ถึง 1% ที่มีอยู่เนี่ยนะคะ จะถูกสิ่งมีชีวิตดึงมาใช้มันจะกระจายอยู่ใน บรรยากาศนั่นแหละ ส่วนหนึ่งก็จะละลายไปกับน้ำ สิ่งมีชีวิตที่เป็นกลุ่มพืชสาหร่ายหรือแบคทีเรียที่จำเป็นจะต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงก็จะดึงมันมาใช้นะคะ พอดึงมันมาใช้เสร็จปุ๊บพืชก็โตขึ้น พอพืชโตขึ้นแล้ว สิ่งมีชีวิตประเภทสัตว์เนี่ยนะคะ ก็จะกินพืชเป็นอาหาร ก็จะเกิดการถ่ายทอดพลังงานขึ้นมา พอสิ่งมีชีวิตประเภทสัตว์พวกนี้กินพืชเป็นอาหารแล้ว สิ่งมีชีวิตประเภทสัตว์เหล่านี้เกิดการหายใจออกไป พืชเองก็เกิดการหายใจ ก็จะมีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่บรรยากาศเพิ่มขึ้น แต่ ถึงจะหายใจออกไปแล้ว ส่วนหนึ่งก็ยังถูกเก็บเอาไว้ในกล้ามเนื้อในกระดูก เพราะฉะนั้น พืชก็จะโตขึ้น สัตว์เองก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ พอพืชและสัตว์พวกนี้เกิดการตายลงไป พืชก็ตาย สัตว์ก็ตาย แบคทีเรียจะเกิดการย่อยพืชแล้วก็สัตว์เหล่านี้ ส่วนหนึ่งก็จะกลายไปเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีอยู่ในบรรยากาศ อีกส่วนหนึ่งซึ่งย่อยสลายไม่ได้ ย่อยสลายไม่หมด จะเกิดการทับถมกันกลายเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะ เชื้อเพลิงฟอสซิลเหล่านี้เมื่อนานเข้าก็จะเกิดการ ทับถมรวมตัวกัน ไม่ว่าจะเป็นถ่านหินก็ตามแต่แหละ น้ำมันแก๊สธรรมชาติพวกนี้ มนุษย์เราจะขุดมันมาใช้ เกิดกระบวนการเผาไหม้สันดาปก็จะกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กลับสู่ชั้นบรรยากาศเหมือนเดิม นี่คือวัฏจักรของคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เริ่มต้นจากพืชดึงมาใช้ แล้วพืชและสัตว์นั้นตายลงนะคะ กลายไปเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศ เศษซากบางส่วนทับถมกันกลายเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิล เราขุดเชื้อเพลิงฟอสซิลมาแล้วเราก็เผา มันก็เกิดคาร์บอนไดออกไซด์กลับสู่ชั้นบรรยากาศ นี่คือวัฏจักรคาร์บอนนะคะ วัฏจักรคาร์บอน ต่อไปวัฏจักรที่2เป็นวัฏจักรไนโตรเจนนะคะ วัฏจักรไนโตรเจนเนี่ยเริ่มต้นจากไนโตรเจนอิสระที่มีอยู่ในชั้นบรรยากาศก่อนนะคะ มีอยู่ประมาณสัก 78% ซึ่งปกติแล้วพืชเนี่ยนะคะ แล้วก็สัตว์ไม่สามารถที่จะนำไนโตรเจนอิสระที่มีอยู่ในชั้นบรรยากาศมาใช้ได้ เราหายใจนำไนโตรเจน 78% นั้นเข้าไปในร่างกายก็จริง แต่เราไม่ได้เอาไปใช้อะไรเลย หายใจเข้าไปมี 78 หายใจออกมาก็ยังมีครบเท่าเดิม 78% เลย แต่มันมีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งค่ะนักเรียนค่ะ ที่เขาสามารถนำไนโตรเจนอิสระที่มีอยู่ในชั้นบรรยากาศ มาเปลี่ยนให้เป็นสารประกอบไนโตรเจนได้ สิ่งมีชีวิตชนิดนั้นเราเรียกว่ากลุ่มแบคทีเรียนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มคุณไรโซเบียม ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่เราเจอได้ในปมรากถั่วเนี่ยนะคะ สามารถที่จะดึงไนโตรเจนอิสระหรือว่า N2 ในชั้นบรรยากาศ เอามาเปลี่ยนให้เป็นแอมโมเนียได้ เราคุ้นไหมแอมโมเนีย เป็น สารที่เราเรียกภาษาบ้านๆเราว่าเยี่ยวอูฐนะคะ เป็นของที่เราเอามาใช้ในการดมเวลาที่นักเรียนกำลังจะ เป็นลมก็จะเรียกว่าแอมโมเนียนะคะแอมโมเนียพวกนี้เนี่ยนะคะ ได้มาจากการที่ไรโซเบียมเนี่ยตรึงไนโตรเจนอิสระ จากชั้นบรรยากาศให้กลายเป็นแอมโมเนียแล้วส่วนหนึ่งก็ได้มาจากการที่กลุ่มแบคทีเรียที่ชื่อว่า ammonifying bacteria เนี่ยนะคะ ย่อยสลายซากพืชแล้วก็ซากสัตว์ที่ตายลงให้กลายเป็นแอมโมเนียได้ด้วยนะคะพอเป็นแอมโมเนียเสร็จแล้วเนี่ยนะคะพืชก็นำแอมโมเนียไปใช้ในบางส่วนแต่ส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยนำไปใช้ในรูปของแอมโมเนียมันจะรอให้แบคทีเรียกลุ่มหนึ่งซึ่งเรียกว่า nitrifying bacteria เนี่ยนะคะ ทำหน้าที่เปลี่ยนแอมโมเนียให้กลายเป็นไนไตรท์แล้วก็เปลี่ยนให้กลายเป็นไนเตรตก่อนไนเตรตนี่ก็คือปุ๋ยนั่นเองนะคะพืชที่มีอยู่บนบกแล้วก็ในน้ำก็จะนำไนไตรท์หรือว่าไนเตรตเนี่ยนะคะเอาไปใช้สำหรับใช้ในกระบวนการเจริญเติบโตของพืชเอง ส่วนหนึ่งก็จะมีกลุ่มแบคทีเรียที่ชื่อว่า denitrifying bacteria เนี่ยนะคะเปลี่ยนไนไตรท์พวกนี้ให้กลายเป็นไนโตรเจนอิสระกลับคืนสู่ชั้นบรรยากาศด้วยนะคะเพราะฉะนั้น วัฏจักรไนโตรเจนมันก็จะครบรอบพอดีเริ่มจากไนโตรเจนอิสระที่มีอยู่ในบรรยากาศโดนกลุ่มแบคทีเรียไรโซเบียมดึงมาเปลี่ยนกลายเป็นแอมโมเนียนะคะแอมโมเนียพวกนี้ก็จะถูก nitrifying bacteria เปลี่ยนให้กลายเป็นปุ๋ยซึ่งเรียกว่าไนเตรตไนเตรตพวกนี้ถูกพืชดูดไปใช้ก็จริงนะคะแต่ว่าส่วนหนึ่งก็ถูก denitrifying bacteria เปลี่ยนให้กลายเป็นไนโตรเจนอิสระกลับสู่ชั้นบรรยากาศได้ด้วยนะคะนี่คือวัฏจักรของไนโตรเจน ค่อนข้างจะเยอะวุ่นวายเพราะว่ามันมีกลุ่มแบคทีเรียเพิ่มเข้ามาพอเป็นแบบนี้ก็เลยอยากจะให้นักเรียนรู้จักว่าเฮ้ยมันมีแบคทีเรียพิเศษที่เกี่ยวข้องกับวัฏจักรไนโตรเจนซึ่งมักจะออกข้อสอบบ่อยมากนะคะอันดับที่1เลยก็คือสิ่งที่นักเรียนควรจะรู้จักนี่ค่ะ แหนแดง แหนแดงเนี่ยเป็นพืชที่ทางเกษตร อำเภอเกษตรจังหวัดสนับสนุนให้เราเอามาปลูกในนาก็คือเวลาที่เราทำนาปุ๊บมันมีน้ำอยู่ในนาก็แนะนำให้เอาแหนแดงเนี่ยนะคะมาโปรยลงไปในนาเพื่อที่จะให้มันเติบโตอยู่บนผืนน้ำที่อยู่ในนาแหนแดงเนี่ยนะคะมันจะมีกลุ่ม ซิมไบโอซิสที่ชื่อว่าแอนาบินาก็คือไอตัวสีเขียวพวกนี้เนี่ยนะคะซิมไบโอซิสอยู่ข้างในคือพอเราเอาแหนแดงมาขยี้ขยี้บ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 ี้แล้วส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีลักษณะคล้ายๆกับเป็นลูกปัดแบบนี้เรียกว่าอนามินาซึ่งตัวอนามินาเนี่ยนะคะจะเป็นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่ทำหน้าที่ในการตรึงไนโตรเจนเปลี่ยนไนโตรเจนอิสระในชั้นบรรยากาศให้กลายเป็นปุ๋ยได้ด้วยพอแหนแดงพวกนี้ตายลงมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยพืชสดไปในตัวซึ่งเป็นส่วนประกอบของไนโตรเจนจำนวนมากส่วนหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดเองก็แนะนำให้เวลาที่เราปลูกข้าวเสร็จแล้ว ที่ดินตรงนั้นก็ให้ปลูกพืชหมุนเวียน เขาจะสนับสนุนให้ปลูกถั่วอะไรก็ได้ค่ะ เพราะว่าในปมรากถั่วเนี่ยมันจะมีปมเล็กๆ ซึ่งในปมพวกนั้นเนี่ยจะมีแบคทีเรียที่ชื่อว่าไรโซเบียม ซึ่งแบคทีเรียพวกนี้เนี่ยนะคะจะมีคุณสมบัติในการเปลี่ยนไนโตรเจนอิสระให้กลายเป็น สารประกอบประเภท ไนเตรตได้ ก็คือเปลี่ยนให้เป็นปุ๋ยนั่นเองนะคะ เวลาที่ พืชเนี่ยนะคะ หรือว่าถั่วเนี่ยมันสิ้นอายุไขแล้วก็คือเราเก็บฝักมันเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้ไถกลบถั่วพวกนี้ แล้วมันจะกลายเป็นปุ๋ยไนโตรเจน ซึ่งเป็นปุ๋ยพืชสด กลายเป็น ปุ๋ยดีๆ ทำให้ดินของเรามีธาตุไนโตรเจนเพิ่มขึ้นนะคะ เขาก็จะสนับสนุนแหละนะคะ ขึ้นอยู่กับว่า จะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปวัฏจักรสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือวัฏจักรน้ำนะคะ วัฏจักรน้ำเนี่ยเริ่มจากการที่น้ำที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจากทะเล ไม่ว่าจะเป็นน้ำจากบ่อหรือการหายใจของมนุษย์ หรือ การคายน้ำของพืชก็ตามแต่เนี่ยนะคะ น้ำเหล่านี้เนี่ยระเหยขึ้นไป เป็นไอเนี่ยนะคะ ระเหยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศ หลังจากนั้นจะเกิดกระบวนการควบแน่น กระบวนการควบแน่นเนี่ยนะคะ จะทำให้น้ำที่เป็นไอเนี่ยเปลี่ยนเป็น หยดน้ำซึ่งเกาะอยู่ด้วยกันเป็นก้อนเมฆข้างบนนะคะ จริงๆแล้วถ้านักเรียนขึ้นเครื่องบินแล้วก็ไม่ต้องขึ้นเครื่องบินก็ได้ อาจจะเป็นแบบ เป็นนางฟ้าเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์เนี่ยนักเรียนก็จะรู้สึกว่าถ้าไปเหยียบก้อนเมฆเนี่ยเท้าจะเปียกนะคะ <laughs> ลองแบบ ไปเป็นนางฟ้าไปเป็นเทวดาอยู่ข้างบนดูนะคะ เท้ามันจะเปียกนะคะ เนื่องจากว่าก้อนเมฆทั้งข้างบนทั้งหมดเนี่ยนะ จะเกิดจากการที่ไอน้ำเนี่ยควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำเกาะรวมอยู่ด้วยกันนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่หยดน้ำเหล่านั้นมาปะทะกับไอเย็นเพิ่มมากขึ้น ก็คืออย่างยกตัวอย่างเช่นเวลาที่ก้อนเมฆเนี่ยลอยเข้ามาใกล้ๆกับภูเขาเนี่ยนะคะ มันก็จะเกิดการกลั่นตัว precipitation กลายเป็นหยาดน้ำฟ้า ซึ่งหยาดน้ำฟ้าเนี่ยก็จะมีหลายอย่าง อาจจะเป็นฝนก็ได้ ลูกเห็บก็ได้ หิมะก็ได้นะคะ พอเป็นกลั่นตัวมาเป็นหยาดน้ำฟ้าเสร็จแล้ว น้ำเหล่านั้นก็จะมารวมตัวกัน แล้วก็ไหลไปสู่ที่ต่ำนะคะ หลังจากนั้นก็จะเกิดกระบวนการระเหยเหมือนเดิมอีก ระเหยหลังจากนั้นก็จะเป็นการควบแน่นให้กลายเป็นก้อนเมฆอีก ก้อนเมฆเหล่านั้นกลั่นตัวลงมาเป็นฝน หรือว่าเป็นหยาดน้ำฟ้าวนไปเรื่อยๆ เรียกว่าวัฏจักรน้ำนะคะ จบ จบแล้วสำหรับบทนี้นะคะคือระบบนิเวศเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างง่ายนะคะแต่ว่าเพราะว่ามันมีออกข้อสอบด้วยแหละก็เลยอยากจะให้นักเรียนทบทวนบ่อยๆนะคะเป็นของที่ง่ายก็จริงแต่บางทีเนี่ยเพราะว่ามันง่ายนี่แหละมันก็เลยทำให้เราละเลยนะคะอยากจะให้นักเรียนแบบว่าทำความเข้าใจเยอะๆมีเวลาว่างตอนช่วงเนี้ย หยุดเรียนประมาณ 4-5 วัน ทบทวนเนื้อหาเยอะๆเปิดมาอีก2สัปดาห์ก็จะเป็นสัปดาห์สอบกลางภาคแล้วขอให้นักเรียนอ่านหนังสือเยอะๆสอบกลางภาคให้ได้เยอะๆขอให้เกรดเทอมสุดท้ายของนักเรียนเป็นเกรดที่สวยงามนะคะอยากให้นักเรียนได้เกรด4กันทุกๆคนเลยสวัสดีค่ะ